โชคดีนะครับนายหัวที่กระสุนแค่ถากไป หมอได้ทำแผลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คนไข้พักสักวันสองวันก็จะดีขึ้นครับ
ขอบคุณมากครับหมอ
คุณวิเป็นไงบ้างวะ
โชคดีกระสุนแค่ถากไปหมอทำแผลให้แล้ว
นี่สิงห์มันประกาศสงครามกับเราแล้วจริงๆนะแกต้องระวังตัวนะเว้ย
มันคงโกรธ ที่เราช่วยพวกชาวบ้านให้ไม่ต้องขายที่ให้มัน
แล้วแกจะเอาไง
ฉันคิดว่าคงต้องแจ้งตำรวจ ไอ้สิงห์คงไม่หยุดแค่นี้แน่ เพราะฉันก็จะไม่หยุดช่วยพวกชาวบ้านเหมือนกัน แกกลับไปที่รีสอร์ทก่อนดีกว่า เผื่อไอ้สิงห์มันจะเล่นตุกติกอะไรอีก เรื่องไฟไหม้ก็เป็นฝีมือมัน
แล้วแกอะ
ฉันจะเฝ้าวิมาลาเอง
งั้นฉันรีบไปก่อน
เป็นเพราะความบังเอิญที่เราได้มาพบกัน ได้ผ่านเรื่องราวมาด้วยกันมากมาย แค่เพียงไม่นานที่เราได้เจอและเรียนรู้กัน แต่กลับเหมือนว่าเราผูกพันมาแสนนาน แม้ว่าสองเรา ต้องเจอกับวันร้ายๆเป็นเหมือนเกม ที่มันแสนอันตราย แต่เธอคือคนที่ทำให้ฉันรู้ว่า จากนี้ไปทุกช่วงเวลา ต้องเจ็บต้องเจออีกพันล้านขวากน้ำแต่ฉันไม่กลัวถ้าเธอยังคงอยู่ตรงนี้ตอนนี้จะจับมือของเธอและก้าวเดินไปด้วยกันผ่านไป ด้วยกันจะในฝันหรือตอนตื่นฉันมั่นใจว่าเราจะยืนอยู่ข้างกัน ตลอดไป
ทำไมไม่รับสาย
ฉันไม่อยากให้แม่เป็นห่วงค่ะ ไว้ฉันค่อยโทรกลับหาแม่ทีหลัง ความจริงคุณไม่ต้องอยู่เฝ้าฉันก็ได้นะคะ
คุณต้องมาเจ็บตัวเพราะผม ขอบคุณนะ วิมาลา
ต้องเจ็บต้องเจออีกพันล้านขวากน้ำแต่ฉันไม่
BugAboo อินเตอร์